สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาสาธิตการทำ สีเสี้ยนขาวนะครับสำหรับไม้จริงนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไป ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับสักทอง
เดี๋ยวย้อนแล้วจะ
สดครับเป็นวิดีโอครับผม
โอ้ทำไมไม่ถ่ายทอดสดไปเลย
ถ่ายทอดสดเดี๋ยวพี่ถ่ายเครื่องเลยครับถ่ายสดไปเลยนี่ผมถ่ายวิดีโอไปครับแล้ว
ถ่ายไม่เป็น
ขั้นตอนแรกนะครับ เราขัดไม้นะครับ เตรียมไม้ให้เรียบร้อยด้วยเบอร์180นะครับ จบมาที่เบอร์110แต่ถ้าแผ่นมันอย่างนี้ต้องเปิดหน้าด้วยรถถังก่อนนะครับ ขัดรอยบากรอยฟันเครื่องรีดให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บด้วยที่เบอร์180จบที่180ก็จะเนียนอย่างนี้นะครับลื่นๆอย่างนี้เลย ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ขูดเสี้ยนนะครับขูดเสี้ยนเพื่อให้เพิ่มร่องขึ้นมาครับขูดตามลายไม้นะครับ ใช้แปรงเหล็กครับขูด อย่าใช้แปรงทองเหลืองนะแปรงทองเหลืองมันจะดำนะครับ ใช้แปรงเหล็ก จะเอาเยอะเอาน้อยก็อยู่ที่คนขูดนะครับ
เร็วง่ายนะ ตอบโจทย์ได้
ครับทำแผ่นนี้ด้วยแผ่นนี้ด้วย
นี่คืองานไฮกอส ก็มีรองพื้นงานไฮกอส ยังไม่ได้บัฟยังไม่ขัดเงามันนะสีมันเงาอยู่แล้วเนี่ย
ไว้สดตอนบ่ายก็ได้พี่ผมเตรียมไม้มา2แผ่น
ไม่ได้ไฮกอสเป็นเครื่องแบบเครื่องเงา
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้สีโป๊ไม้ขาวนะครับของ A380 นะครับ
ก็มีรองพื้น
เปิดปล่องมาเลย
รองพื้นขาวแล้วข้างหน้านี่ไม้ขาว
ครับเปิดกระป๋องมาเป็นสีขาวนี้นะครับผม
รองพื้นกันยาง
แล้วก็ชี้ลงไปบนชิ้นงานเลยนะครับ
ไม่มีอะไรเลยเพราะว่า กันยาง
ตัวนี้มันจะขาวในตัวนะครับ
ไม้ พวกกันยางไม้
ชี้ให้ทั่วนะครับนั่นคือเสี้ยนขาว
อะไรอ่ะพวกไอ้ ยางไม้พวกปรับหน้า แข็งมาก
ขูดให้เรียบเลยครับผมขูดให้เรียบเลยเราจะให้มันอยู่ทั่วในเสี้ยนนะครับเดี๋ยวเราจะขัดเปิดออกนะครับ
แค่เดือนเดียวก็ยุบ ไม้เส้นไม้ คือเราพื้นกันยางพื้นที่หนึ่ง
พอละ
พื้นที่สอง
ทีนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ
พื้นที่สองมันก็ต้องเรียบแล้ว นะครับหน้าไฮกอส เพราะเราพื้นสองรอบเพราะว่ามันจะได้เต็ม แล้วไฮกอสอย่างเงี้ยไฮกอสอยู่เป็นปีนะไม่ใช่ไฮกอสเดือนเดียวยุบนะ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งรับไม่หมด
วันนี้เรามางานเวิร์กช็อปของ A380 ที่สุสวัสดิ์แม่ไทยนะครับผม
เนื้อมันเนียน
มันถ่ายไงวะ มันต้องคนแล้วว่าเก่ง
นะ โอ้แล้ว
มันไม่หาไม่เจอ
แห้งเลย คนที่เมื่อไม่รู้ด้วย
ครับทีนี้ก็ร
ลองแต่งแล้วเรามาพี่
อสีโป๊แห้งนะครับผมประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ
แห้งเลยเนียนไหม
แล้วเราก็จะลูบ
พักหนึ่ง มันแห้งแล้วเนี่ย
ขัดออกนะครับ ตอนนี้เก็บรายละเอียดก่อนนะครับ
เอาผ้า
เมื่อสีแห้งแล้วนะครับเราก็ขัดเปิดออกนะครับ ขัดให้เข้าเนื้อเลยนะครับให้เหลือแต่ในเสี้ยนนะครับ จริงๆตรงนี้ใช้เครื่องสั่นขัดก็ได้นะครับ จะเร็วกว่าแต่วันนี้ว่าเดี๋ยวเสียงมันจะดังนะครับก็เลยใช้ให้ใช้มือเอานะครับ
แต่ตัวนี้ขัดง่ายอยู่แล้ว
แต่สีโป้ไม้ขาวของ A380 นี้ขัดง่ายอยู่แล้วครับผมไม่เปลืองแรงเท่าไหร่นะครับ แต่เราต้องขัดให้ถึงเนื้อไม้เลยนะครับผม ขัดให้ถึงเนื้อไม้เลยให้เหลือสีเฉพาะไว้ในสีขาวไว้ในเสี้ยนอย่างเดียวนะครับ ขัดแรงๆแล้วเอ็มขัดให้เข้าเนื้อไปเลย ไม่ให้เหลือสีขาวบนนี่เลยแต่ในเสี้ยนพอแล้วก็ผ้าเช็ดออก นะครับสีมันจะออกประมาณนี้นะครับอันนี้ยังขัดไม่ถึงนะครับ ขัดอีกนิดนึงขัดให้หน้าเนื้อไม้เปิด
ชาวบ้านที่เราทำหมด
จะสวยไม่สวยนี่อยู่ขึ้นอยู่กับตัวไม้ด้วยนะครับถ้าไม้เรา มาเป็นสีลายไม้มาสวยเนื้อไม้มาเสี้ยนสวยก็จะสวยนะครับ แต่ถ้าไม้มาไม่ค่อยสวยก็ จะออกไม่ค่อยชัดนะครับ
มีอะไรแล้วข้อสีโป้ง
ลองเช็ดดินะครับ ได้ยัง เนี่ยนะครับขัดให้ถึงเนื้อไม้อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลงรองพื้นเลยนะครับ ขั้นตอนการรองพื้นก็จะมี sealer นะครับใช้ sealer ตัว นี่ครับจะมี ทินเนอร์แลกเกอร์นะครับ แล้วก็รองพื้นนะครับ ตัวนี้ครับ L 200นะครับ รองพื้นใสกับ ตัวนี้นะครับ เป็นทินเนอร์ตัวนี้ก่อนนะครับลงรองพื้นนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทับหน้าด้วยแลกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรา พอเราขัดเสร็จหมดแล้วนะครับขัดให้ถึงเนื้อไม้นะครับให้เหลือสีไว้ในเสี้ยนเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะพ่นรองพื้นนะครับ
โอเค
ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการพ่นสีรองพื้นนะครับ ตัวนี้เป็น sealer นะครับ sealer คือ sealer 1 ขวด
อันนี้เป็นโค้งสีธรรมชาติ
ทินเนอร์ T90 1 ขวดนะครับ
ยอม
พ่นรองพื้น
โค้ตามรอยโค้ เพราะว่าเราเอาขาไปโค้เลย
ระยะพ่นผมอาจจะต่ำนะครับเพราะลมมันแรงนะครับ
พ่นข้างหมดเลย จอดแล้วก็ผสม
ครับ แค่นี้ครับทิ้งให้แห้งนะครับประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับผม ก็ลงทินเนอร์เสร็จแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ ลูบนะครับเอามาลูบด้วยเบอร์240นะครับ240นะครับ ลูบแค่ให้มันเรียบนะครับไม่ต้องลูบให้มันเข้าเนื้อนะ ขั้นตอนนี้เราลูบถามว่าลูบเพื่ออะไรลูบเพื่อเพิ่มการยึดเกาะและก็เก็บพวกเม็ดฝุ่นเม็ด ขนแปรงนะครับแล้วก็ปรับผิวให้มันเรียบนะครับกรณีที่สีย้อยสีเยิ้มนะครับ ครับแค่นี้ครับลูบแค่พอไม่ลื่น ลื่นมือก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ผสม ตัว แลกเกอร์ทับหน้านะครับตัวนี้เป็นแลกเกอร์ L300 นะครับสีใสนะครับ ชนิดด้านนะครับ กับทินเนอร์สำหรับแลกเกอร์นะครับอัตราผสม1:1นะครับผม แล้วก็ผมผสมไว้แล้วนะครับ ผมใส่ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป พ่นกันนะครับ อันนี้ผมพ่นระยะใกล้นะเพราะลมมันพัดนะครับ ปกติต้องห่าง1 ฟุตนะครับแต่วันนี้ลมมันพัดมีพัดลมนะครับ ตัวสีทับหน้านะครับเราจะพ่นอยู่2รอบนะครับพอรอบนี้แห้งปุ๊บเราจะลูบด้วยเบอร์320นะครับแล้วก็พ่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม